สิอู้สวยนะเนี่ย เป็นแบบสีแดงเป็นดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีแขกรับเชิญคืออยู่นิ่งๆสิ
เออ
Starming Game นะคะ ลองไปติดตามกันได้นะ มีช่องอยู่ใน YouTube ด้วยวันนี้ก็จะมาสร้างบ้านกับ Starming Game กัน
เฮ้ยดูเลย
เออ เกิดบั๊กอะไรขึ้นเนี่ยไปหาทำเลดีๆก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างบ้าน
โอเค
สร้างด้วยกันไหมหรือว่าแยกกัน แยกกันดีกว่าเนาะ นี่ตรงนี้ก็ได้นะ
เอออย่างแรกจากแยกกันโอเคครับ
โอเค
อยู่ตรงนี้แหละทำดีดีแล้ว
เดี๋ยวสร้างกันเลย เดี๋ยวเราสร้างเป็น
เออเออ
เป็นไม้พวกนี้
เดี๋ยวนะครับ
มีการแจ้งเตือนมาโอเค
เฮ้ย
เอาเป็นพวกนี้
นี่ผมไม่เคยเห็นตัวใหม่
ตัวลามะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่นะคะ มีตัวลามะ โอเคสร้างเลย
แล้วก็ตัวนี้ด้วยโอ้ตัวนี้
โอเค เราก็จะสร้างเป็นบ้านแบบมีใต้ถุนด้วยนะ
โอเคเอาเอาไงดี
ก็จะสร้างเสาขึ้นมาก่อน
เลือกไม่ถูกเลยอันไหนมีบล็อกเยอะจังเลย ตรงนี้ดีกว่านะ
อืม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 
เอาแบบนี้ไปเลยพันสีแดง
เราก็ไม่รู้ว่าบ้านนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะ
ฮอตฮอตฮอต
เราก็จะมาสร้างบ้านนี้แล้ว
อืม
part หน้าเราก็จะมาเล่นเป็น survival กันนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นแบบสั้นๆ
สร้างเป็นห้องห้องน้ำด้วยนะ
เหรอเราเราสร้างแค่บ้านเล็กๆเองนะ
เออใช่ เอ้ยก็เล็กๆเนี่ยแหละเหมือนประมาณหอเลยมั้งแต่มีสองชั้นจะดีกว่าแต่ไม่ต้องสร้างแบบเลิศหรูอะโมเดลอะ modern อะเออใช่ modern โมเดลอะไรเหรอไปไปไอลามาบ้า
เราก็จะติดกระจกไปด้วยนะ
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
อืม ติดตรงแถวๆนี้ดีกว่า
โอเคครับเอ้ยอย่าให้เรามาเข้ามาอืม
ติดแค่อันเดียวดีกว่า มันดูไม่ค่อยสมดุลอะ
ไม่ครับ นี่นะครับแล้วก็เราก็จะเอาเอาเอาไหน
อืม
นี่ครับ
บังบันไดไปหน่อย
อ่าตรงนี้
อืม โอเค เราต้องเหลือที่ไว้ติดประตูด้วย เดี๋ยวเรามาทำส่วนของชั้นที่สามแล้วก็หลังคาด้วย ปึ๊บ อันนี้คือเราจะเอาไปเล่นใน Survival เราก็ต้องสร้างเล็กๆไว้ก่อน
แบบนี้เลยนะครับ
สร้างเล็กๆไว้ก่อน ปุ่มมันก็กดยากมากนะคะ เอิ่ม เผลอขุด โอเค ได้แล้ว ดึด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 เราจะชอบใช้เป็นประตูนี้ โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ โอ้ย
Surprise, motherfucker.
มาบินทำไมตอนนี้เนี่ย โอเค ไปประตูสีน้ำตาลนี่ บ้านเราก็เสร็จแล้ว มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอสร้างหลังคาก่อนดีกว่า สร้างหลังคาด้วยนะ มันดูโล่งๆอ่ะ ก็จะมีรีวิว Candy Texture ด้วยนะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ อืม อยู่ไหน นี่ไง สร้างต่อเลย หนูสร้างหลังคาไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะ บางทีสร้างออกมาแล้วมันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เราต้อง
ตึ๊บ
สละ
ไหนดูสิ อู้ สวยนะเนี่ย เป็นแบบสีแดง เป็นโทน โทนร้อนนะ
เออเรนโบว์ครับ
เป็นเรนโบว์เหรอ
เรนโบว์แดช <laughs> รอดู
โอเค นี่นะ ก็จะเป็นหลังคาข้างบน อึบ อะไร
บ้านสูง
นี
สิบ่ล้าน
เป็นแบบนี้ก็จะดูว่างเปล่าไปนิดนึงนะคะ ก็เอาเป็นเตียงสีชมพูดีกว่า ตกแต่งข้างในเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีตู้หนังสือด้วยนะ ดอกไม้สีแดงนะคะ เราชอบมากเลย
ได้ยิน
มันสวยมากอะ
ได้ยินที่ผมพูดใช่ไหม
น่าจะสลับที่กันนะตรงนี้ โอเค
ครับ ได้ยินที่ผม
ติดดอกไม้สีแดงไปเลย บ้านเราก็ อ๋อ ลืมไปต้องมีพวกโต๊ะคราฟอะไรด้วยเนาะ มันก็เหมือนเราโกงเลยนะเนี่ย เอาไปใช้ใน Survival แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่างมันเถอะ เอ๊ะ อันนี้ก็ อืม ตรงนี้ไม่เอาอะ หันมาข้างหลังดีกว่า โอเคนะคะ เสร็จแล้วบ้านเรา มีทอร์ชด้วยดีกว่า เผื่อมันมืดอะไรอย่างงี้ โอเค ยูฮู สำหรับวันนี้นะคะ การสร้างบ้านของ Creative ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย